เริ่มแรกก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคารพนับถือกันมานานนะครับ
อืม อืม
เป็นครูบาอาจารย์ ท่านก็บอกว่าเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ย แล้วก็ของจริงในความรู้สึกของอาจารย์ผู้ใหญ่ที่แนะนำผมมา
อืม ที่พี่นับถือด้วย
นับถือเขาบอกคนเนี้ยของจริง
อืม
ผมก็ ไม่สงสัยนะฮะเพราะว่าในเมื่อผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือมาเป็นเวลา 20 ปีเนี่ยแนะนำว่าเข้าไปหาเขาเถอะ
อืม
ผมก็เลยมาที่โรงแรมอมาแลนด์ครั้งแรกมาดูหิน
อ๋อก็เพิ่งจะรู้จักไม่นานนี้เอง
เพิ่งรู้จักเมื่อมีนา
อืมอืม
ตอนที่มีนิทรรศการหินแล้วผมอ่านจากสื่อด้วยตอนนั้นลงในมติชนผมจำได้
อืม อืมอืม
นิทรรศการหิน
หินล้ำค่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยใช่ใช่ผมเซอร์ไพรส์มากว่าหินมัน คนธรรมดาเก็บไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่น่าสนใจจริง คนเยอะมากที่มา
อืม
แล้วคือถ้าถามผมนะ ผมไม่สงสัย
อืม
เมื่อคือว่าอย่างนี้คุณเมย์คือถ้าเราเปิดใจให้กว้างนะโอกาสที่เรารับอะไรเข้ามามันก็เต็มแต่ถ้ามาถึงเราปิดใจนะโอกาสที่เรารับมามันก็ครึ่งครึ่ง
อืม อืม อืมอืม
แต่ผมมาเห็นแล้วผม น่าสนใจ